อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการประกอบการเรียนการสอนในวิชาของอิสลามศึกษา การจัดการเรียนการสอนในช่วงของโรคระบาดนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรุ่ก่นอีหม่านกับรุ่ก่นอิสลาม พร้อมกันยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังเรื่องราวของรุ่ก่นอีหม่านกับรุ่ก่นอิสลามเลยกันนะครับ รุ่ก่นอีหม่านมี6ประการ ประการที่1อันตุมินบิลลาฮี ต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า ประการที่2วะมะลาอิกะติฮี ต้องศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์ ประการที่3วะกุตุบิฮี ต้องศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ ประการที่4วะรุซุลิฮี ต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูลของพระองค์ ประการที่5วันเยามินอาคิรี ต้องศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ และประการที่6วัลกอดริคอยริฮีวะชัรริฮีมินัลลอฮิตะอาลา ต้องศรัทธาว่าการกำหนดความดีและความชั่วนั้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้น จบลงไปแล้วสำหรับรุ่ก่นอีหม่านเป็นยังไงบ้างครับ เราจำกันได้หรือเปล่า ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับรุ่ก่นอิสลามซึ่งประกอบไปด้วย5ประการด้วยกัน ประการที่1อันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ต้องปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดี เว้นไว้แต่อัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น และข้าขอปฏิญาณตนว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์ ประการที่2วัตตุกีมัสซอลาตา ต้องดำรงละหมาด5เวลาทุกวัน ประการที่3วะตุติยัสสกาตา ต้องบริจาคสกาตเมื่อมีทรัพย์สินถึงจำนวนและครบรอบปี ประการที่4วัตตซูมารอมฎอนา ต้องถือศีลอดทุกวันตลอดเดือนรอมฎอน และประการสุดท้ายประการที่5 วะตุฮิจญันบัยตาอินิสตะตะตะอิลัยฮิสซะบีลา ต้องไปทำฮัจญีหนึ่งครั้งในชีวิต ณ บัยตุลลอฮิลฮารอมเมืองมักกะฮ์ หากมีความสามารถเดินทางทั้งไปและกลับได้โดยไม่เดือดร้อน จบลงไปแล้วกับคลิปการเรียนการสอนในเรื่องราวของรุ่ก่นอีมาน และรุ่ก่นอิสลาม ครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะได้รู้และได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของรุ่ก่นอีมานและอิสลาม กันทุกคนนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไร ให้นักเรียนรอติดตามดูในเพจของโรงเรียนลุมพลีชนูปถัมภ์หรือลุมพลี channel อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะครับ และกดติดตามด้วยนะครับ